ผมจิ๋วบักขามข้อเดียวครับ
โอเค โอ้โหวันนี้ทำกับข้าวหน้าเลย
วันนี้ที่ไม่ใช่ได้
บิลลี่
ต้มตีนไก่แม่นบ่
เออ
ฮะ
ต้มตีนไก่ต้มตีนไก่เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
ต้มตีนไก่
ต้มตีนไก่เอาสวัสดีครับผม
เรา
บิลลี่สามขาครับผม
บิลลี่
กำลังทำเครื่องปรุงอยู่ฮะ
สีเหลืองกำลังทำกับข้าวกันสองคน
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
โอ้น่ากินทำข้าวอร่อยครับสองคนก็ทำกับข้าวอร่อยจริง
เดี๋ยวจะพึ่งดิ
ซื้อเขากินเขาไม่ซื้อครับสองคนเนี่ย
เดี๋ยวใส่เครื่องก่อน
ใส่เครื่องปั๊บโอ้โห
ใส่พริกก่อนใส่พริกก่อน
น่ากินจริงกำลังร้อนเลยครับ ดูนะครับ ใส่
ร้อนๆแซ่บๆ
รับรองว่าอร่อยครับ
ต้มตีนไก่ครับอันนี้
ต้มยำตีนไก่
ทำให้หิว
ต้มยำตีนไก่ครับผม
แซ่บแซ่บ นี่มาแล้วครับนี่ครับ แน่พ่อครัว
ตักหมดยังเนี่ย
โอ้โห
พริกอ่ะ
อันนี้เก่งกันสองคนเลยครับข้าวเก่งกันสองคนเลย
แล้ว
โอเค
ไอ้คนอีสานอีกคนอีสานก็เก่งภาคอีสานภาคกลางก็เก่งภาคกลางแน่อร่อยแน่
ตอนนี้หอมครับผมนี่
แน่หอมนี่โอ้โหเอาตีนไก่ลงแล้วครับตีนไก่
ผมก็
เดี๋ยวอันนี้ลงทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
ตีนไก่มาแล้ว
ตัวหั่นตัวเล็ก
เฮ้ยไม่เล็ก
ตีนไก่แล้ว
หม้อเดือดแล้วครับหม้อเดือดแล้ว
เดือดหม้อเดือดแล้วโอ้โห ท่าทางอร่อย
อร่อยเลยครับ
เอามาแล้วครับนี่เข้าลงหม้อไปแล้ว นี่
เดี๋ยวปิดฝากันแป๊บนึง
ติดฝาก่อน
เดี๋ยวมันจะคาว
กินนะโอ้โหกินแน่นอนครับ
โอ้แสบตาห้ามเลย
โอ้โห
ไว้ เดี๋ยวก่อนจะใส่
โอ้โหกิน
ใส่ไปเลยทีเดียว กำลังเดือดแล้วใส่ไปเลย
โอ้โห
ให้ใส่หม้อไม่ใส่ปากนู่น
เอามะขามเปียก
เฮ้ย
แซ่บ
มะนาวเดี๋ยวค่อยใส่
มะนาวใส่ทีหลัง
เดี๋ยวค่อยชิมก่อนชิมก่อน
โอ้โหไอน่ากิน
อ่ะเค็ดแก้ว
น่าเจ็ดแคล ถ้าทำอร่อยตรงนี้เข้าไปปรุงปั๊บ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 เสร็จอร่อย
เขาเรียกว่ากุ๊กมืออาชีพ
มืออาชีพ
ก็ผมไม่ชิมหรอก
แล้วก็ชิมเลยครับอย่างเราต้องชิมนี่ปั๊บ
เรามันถึง
เออ เยี่ยมเลย นี่
นี่นะอยู่กันสองคนเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรก็
อยู่สองคน
นี่ปรุง
ทำกินกันเองเนี่ย
ทำกินครับนี่
เดี๋ยวให้ไอ้ไก่สุกก่อนคนนะ
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
คนไหนคนไหน
ถอยถอย
ทำได้คน
มาเอามือ นี่ ผู้กินกลับมาแล้ว
ปรุงมาด้วยกันคนก่อนมัน
ก็ทำหน้าอร่อยจริงครับเนี่ย
เดี๋ยวเอานี่ออกมากัน
กิน
ให้มันเปื่อยสักหน่อยเนี่ย
โอ้โห นี่ตีนไก่นะล้วน
ตีนไก่ล้วนๆครับไม่มีตีนไม่มีตีนคนครับตีนคนไม่มี
ครับครับ
ตีคนกินไม่ได้ครับเดี๋ยวปาก
โอ้ย
ปากพอง
ปากแตกเลยแหละ
ครับ
เอาเครื่องออกมาก่อน
เครื่องก่อน
ขามเปียกที่ใส่ขามเปียก
เอาแกง
ไอ้เปื่อยดิไม่เปื่อยได้ไง
ใส่รสดีนะเนาะ มันจะแข็งเนี่ย
อ๋อ
ก่อนตักว่ะ
นี่ไง ฉีกได้
ฉีกหมด ใส่ไปเลย
ใส่
ใส่รส ใส่รส
เอารสดีใส่ซะหน่อย ตัด
ล้างถุงรส
เออ รสดี
ล้างถุงรส ล้างถุง
เออ ใส่ไป
เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ถุง
เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะร้อนมือ
โอ้โห
อันนี้ละ
บ่ออกก็ล้างรส
เออ
ปลาไม่ต้อง
ปลาไม่ต้องใส่อะไรอะ เดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้ ปลาไม่ต้องใส่
ทีหลัง ล้างถุงแล้วดีกัน
โจ๊ก
โจ๊กเลย
เบิดไปนี่
มา
เอา
ขุนชูรสใส่น้ำบด
ใส่นี่
เป็นมาตัว
ใส่ชูรสตัดอีกขั้นครับ
พอ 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 พอแล้ว
โอ้ย มันนัวดีมันอร่อย
มื้อนี้ก็กิน โอ้โห น่ากิน โอ้โห
แต่อยากจะเอาเป็นสี เออ เดี๋ยวเหยาะอันนี้หน่อยนะ เดี๋ยวค่อยเหยาะ
เฮ้ย เอางั้นเลย
เออ นี่ เหยาะซีอิ๊วดำหน่อยนึง มันจะเป็นสีพะโล้
ใส่นี่
เชื่อสิ
เดี๋ยวนะ
แล้วหมดขวดเลย
หมดขวด
กินไม่ได้แล้ววันนี้
พอ พอ
โอเค อ้าว แจ๋วเลยครับ น่า รสชาติเข้มข้น นี่นะครับ
นี่ไง สีมันออกมา
สีมันได้เลยครับ
เดี๋ยวรู้จักเนี่ย
มืออาชีพนี่ครับ เขาทำมืออาชีพเลยเนี่ย
อีกหน่อยนึง
โอ้ ถ้าทำขายนะ คนติดใจ คนติดแน่
ๆ ไม่มีคนส่งนะ ไม่มีคนส่ง
เออ หาคนส่งไม่ได้ครับ ก็อยากกำลังหาอยู่นะ ต้องการผู้หญิงที่สวยทั้งสองคนนะ
เดี๋ยวค่อย
มาส่งเหรอ
<laughs> มาเอาฮะ
เดี๋ยวค่อยบีบมะนาวใส่
มาเอาซุปเปอร์ตีนไก่ไปกิน
มาเอาตีนไก่ไปกินนะ ใจเย็น
โซฟา
เออ
หั่นเนี่ย หั่นมะนาวยัง
เออ
ยังไม่ใส่
หั่นรอเลย
ต้อง นี่ มะนาวใส่ทีหลัง
นั่นแหละ หั่นมารอเลย
รสชาติ
เดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อน
ได้
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
โอ้ย มะขามมันเพิ่งใส่ไปยังไม่ออก
สองคนก็มีความสุขกัน หนุ่มโสดทั้งคู่ครับ อยู่คนละห้อง ซ้ายขวา เขาอยู่คนละห้อง แต่ก็ทำกินอยู่ด้วยกันสองคน
ทำกินด้วยกัน
อยู่ห้องเดียวกันได้ไง
เอา บ้า คนละห้อง สนใจติดต่อได้ครับ เบอร์โทร
โอ้ย ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง
อ๋อ ให้ไปทำให้กินใช่ไหม
ใช่ มาทำให้กินนี่ ก็ซื้อของมา มาทำที่นี่ก็ได้ครับ ห้องว่างอยู่ ได้เลย นี่คุยเรื่องห้องกัน
อาจจะไม่ค่อยอยู่กันหรอก
เออ ไม่ค่อยอยู่อะครับ งาน ปกติถ้าไม่มีโควิดแต่ขานี้เขาไม่ค่อยอยู่ งานเขาเยอะ มีงานเขาเยอะ งาน
เยอะมากเลย
ไหนถ่ายละคร ไหนสักงาน โอ้
งานทีวีเยอะ
เออ ทีวีเยอะ
ไม่ใช่ นอนดูทีวี
นอนทีวี เออ
นอนดูทีวีเยอะ
ดูทีวีเยอะ
ไม่ใช่เล่นงานทีวีนะ นอนดูทีวี
อ้าว ได้เวลาครับตอนนี้
ยัง ต้องให้เปื่อยก่อน
ให้เปื่อยกันไหม
ใส่นี่ก่อนนะครับ
เออ
รอให้เปื่อย
ให้เปื่อย เออ
เดี๋ยวไฟอ่อน
ใช้ได้ยัง เออ น้ำปลาเติมหน่อยนี่ เออ
เรียบร้อย
โอ้โห ใช้ได้เลย
ลองซิมแล้วมัน
แสดงว่าเสร็จแล้ว
ไฟนุ่ม
ต้มตีนไก่
ไฟอ่อน
เออ นะ เออ
แต่มันเริ่มอ่อนแล้ว เพราะมันไม่ใช่ตีนไก่บ้าน
เหรอ
อย่ามาเถียงดิ
เสียกระโดดพวกเรามันนั่งแล้วเนี่ย นั่ง นั่ง
เดี๋ยวจะอุ่นอีก
ใช่
เดี๋ยวมัน
เนี่ยมันแตกแล้วเนี่ย
ให้เปื่อย
เออ
พอแล้ว พอแล้วเนี่ย แต่ว่ามันไม่ใช่ตีนไก่บ้าน มัน
เออ
ไม่อร่อย
ให้มันกินมันรุดรุดไม่ได้แบบ
น่ากินเนี่ย
เดี๋ยวจะเปื่อยมากเลย
รสชาติดี เออ
มันไม่ต้องเคี้ยวเลย มันเลยนั่นไง มันไม่อร่อยนะ
ก็ไม่ต้องเปื่อยมากไง
ใช่
นั่นแล้ว
เออ
เดี๋ยวใส่นี่ก็เสร็จแล้วเนี่ย
อะไร
อันนี้ใบกะเพรา
ย่างผัก
ก็ใส่ไปเลย
อันนี้ต้องใส่ใบกะเพราด้วย
เออ ใส่ก็หอมเลย
ให้มันหอมใช่ไหม
ครับ ใส่เลยดีกว่า
ใส่เลย สุกแล้ว
มึงนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะมึง ฮะ ยังไงของมึงเนี่ย
เออ
เออ จะใส่หรือไม่ใส่ จะให้มันนุ่มเปื่อยนิดหน่อย
เออ
เหนียว
เออ
นี่แหละอร่อยแล้ว
อร่อย อร่อย แม่คนซะหน่อย อือหือ
มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้
มาเด้อ
ใครชอบไม่เปื่อยตอนนี้ผมกำลัง
เออ
ใช้มือดึงอย่างนี้เลย
ตีนไก่ต้องใช้ไปเปื่อยหน่อย
เปื่อยมากก็ไม่อร่อยนะ
นะ
เดี๋ยวถ่ายไป
เออ
ใช่ ใช่
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
อาจจะติดนะ
มึงอยู่นิ่งๆ ดิ
ไม่ใช่ คนที่ขึ้นมาให้
บ้านเขาอยู่ติดถนนนะฮะ
เห็นปะ
ตรงข้ามกับงามจิตอพาร์ตเมนต์ ติดต่อได้
น่ากิน
เออ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวซิมมึงก่อนไหม
วางปากโพง
ของโคงนะ ของคนโคราช โคต้าเขา
โอ้
น่ากิน
โอ้ สุดยอดปะ
สุดยอดไง โอ้โห สบอสุดยอด ชูมือแสดงโอเคครับ
เน่า เน่า
เออ
เอาไปใส่ที่หลังก็ได้
เออ
ให้มันเย็นไปใส่ เพราะอันนี้มันเปรี้ยวมะขามไปแล้ว
แจ๋วเลย
อันนี้พอแล้วนะ
นะ สุกแล้วนะฮะ
ก่อนนะ
อะไร
เออ
เราพอแล้วนะอันนี้
นี่พอแล้วครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะฮะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้น
ก็วันนี้พวกผมสองคน จิ๋วบักขามข้อเดียว
ครับ
บิลลี่สามขาครับผม
เออ
ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ต้มยำตีนไก่ครับ
ตีนไก่ครับ ครับ เสร็จครับ
กดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม
ซับสไครบ์ แชร์เอา